สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ไม่รู้ว่าขึ้นแจ้งเตือนหรือว่าบังเอิญมาเจอคลิปนี้ก็อยากให้ทุกคนดูให้จบนะคะ ก็คือช่องเนี้ยแต่ก่อนอะเป็นช่องที่ทำคลิป Free Fire เว้ย แต่ว่าจำรหัสไม่ได้บวกกับอีเมลถูกปิดอีก ก็คือต้องพยายามทำหลายอย่างมากเพื่อให้กู้รหัสนี้คืนมาได้ คือแบบเพิ่งได้เมื่อคืนเลย แล้วคือเข้ามาในเกมใช่ไหมก็ตกใจมาก มีปืนอัพเวลเยอะมาก จะบอกเลย สรุปแล้วเพิ่งได้รหัสคืนมา คนแบบนี้ <laughs> อดใจไม่ไหวเลยค่ะ ก็เลยจัดไปเลย ก็คือปืนเยอะมาก ปืนอัพเวลเยอะมาก เอ๊ะ ลองไปเลื่อนดู โอ้โห my god แบบอะไรเนี่ย ทำไมมีปืนให้อัพเยอะอะไรขนาดเนี้ย แล้วบวกคือท่าสวยๆมาก แล้วแบบ โอ๊ย เสียดายอะ เสียดายช่วงที่ไม่ได้เล่นน่ะ ก็คือไม่ได้เล่นไปตก ห้าหก เดือนเลยค่ะ น่าจะใช่เลยแหละ นานเลยอะ แบบว่ามันเข้าไม่ได้ อีเมลถูกปิดอะ ก็คือแบบ <sighs> กว่าจะได้คืนมา แต่พอได้มาแล้วนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ก็มาหมุนเลย ก็คืออยากได้ปืน ก็คือไม่รู้ว่าจะเอาปืนอะไรดีอะ แต่เห็นมีอยู่ห้าปืนใช่ไหม ที่เป็นแบบว่าเป็นคลังอาวุธ คลังแสงอาวุธใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ ก็เลยมาหมุนเว้ย ก็คือแบบกลับมาเกมก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะคะทุกคน ฉันไม่มีโชคเลยอะ ฉันยังแบบหมุนอะไรหลายๆอย่างอะ ยังเกลืออยู่เลยอะ โอ๊ย เพชรสองพันฝ่าใช่ไหม เหลือแค่หกร้อยเอง เอ๊ะก็แบบว่าหยุดดีกว่าค่ะ แบบว่าถ้าจะเกลือขนาดนี้ฉันขอหยุดก่อนเดี๋ยวฉันไม่ไหว ฉันขอเลือกปืนมาหนึ่งอันก่อนแล้วกัน ก็คือแบบว่าไปเลื่อนดูใช่ไหม ในแบบอะไรแบบเลื่อนดูในคลังของตัวเองอะว่ามีปืนอัพกี่อันใช่ไหม แล้วลองดูใช่ไหม โอ้โห นี่ฉันไม่ได้มาเล่นแค่แป๊บเดียวเธอ สิบกว่าปืนมั้ง โอ้ my god ก็คือหายไปแค่แบบไม่กี่เดือนใช่ไหม พอกลับมาคือของเยอะมากในเกมแบบว่า โอ้ my god มันเข้ามาอะไรขนาดนี้เนี่ย พอได้กลับมาเล่นใช่ไหม เมื่อคืนก็ลองดูแล้ว โอ้ skill อะไรสวยๆเยอะมากอะ อย่างเช่นแบบตัวละครหรือว่าชุดหรือแบบท่าทางหรือว่าปืน โอ้ นี่คือเกมที่มายิงเล่นปังปังปังใช่ไหมเนี่ย แต่ก็เข้าใจแหละ เพราะว่าก่อนที่เอจะจากไปจากเกมใช่ไหม แบบไม่ได้เล่นใช่ไหม มันก็แบบ เออว่ามันเป็นเกมที่แบบว่าของสวยๆอ่ะ แบบสมมุติใช่ไหม เรามี skin ปืนใช่ปะ เราถือปืนคู่กันอ่ะ มันก็แบบโอ๊ย สีมันสวยอะ เอฟเฟกต์ skin มันสวย ท่าทางสวยมาก อะไรแบบนี้ ก็คือแบบ โห ฉันหายไป เกมนี้มีอะไรเยอะมาก พัฒนาขึ้นเยอะ แต่ยกเว้นประตูนะ ยังไม่มีประตูในเกม โอเคเลย ก็จะจบคลิปนี้แล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรต่อหรือเปล่า ก็อยากจะบอกทุกคนว่าที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เอด้วยนะ ก็คือช่วงนี้เอก็น่าจะได้กลับมาทำคลิปบ่อยละค่ะ น่าจะทำคลิปบ่อยเลยแหละ ถ้าใครอยากดูเอะไลฟ์สดก็สามารถไปกดติดตาม TikTok เอได้นะ เพราะว่าวันไหนเอะว่างๆ เอก็จะมาไลฟ์สด TikTok เล่นเกมกับเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ ก็ใครอยากมาร่วม enjoy มาเล่นด้วยกันก็สามารถมาได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเลยค่ะ เอก็ต้องไปแล้วแหละ บ๊ายบาย